สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ต้อมพามาดูฝรั่งที่ปลูกในกระถางเนาะ อันนี้สองเดือนกว่าเองนะ สวยมาก งามมากบางต้นติดลูกแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นการทดลองเนาะทั้งฝรั่งชมพู่ฝรั่งก็มีหลายสายพันธุ์เนาะทั้งไส้แดงแล้วก็ไส้ขาวมีสุยมี่ที่ลองปลูกในตะเข่งในกระถางในภาชนะปลูกที่ไม่ได้ลงดินนะเนาะเดี๋ยวต้องพามาดูกันเนาะว่าข้อดีข้อเสียของการปลูกฝรั่งในภาชนะปลูกไม่ว่าจะเป็นตะเข่งกระถางอะไรพวกนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเนาะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะจากประสบการณ์ที่ต้อมลองปลูกมาคืออันนี้ก็ทดลองมาได้สองเดือนละ ก็เห็นความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เริ่มปลูกเนี่ยได้ชัดเจนเลยโอเคครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยวตามมาฟังกันเนาะไม้กระถางพวกนี้นะครับ ชมพู่ต้อมก็ลองปลูกนะเห็นไหม อันนี้เป็นแปลงใหม่ที่สุพรรณบุรีเนาะแปลงเก่าที่นครสวรรค์ก็ปล่อยให้พ่อกับแม่ทำไป อ่ะเรามาดูข้อดีข้อแรกข้อดีข้อดีข้อแรกเลยนะครับ จัดการวัชพืชง่ายอันนี้เริ่มแห้งแล้ว แต่ก็มีข้อเสียนะ ปลูกในกระปลูกในกระถางปลูกในตะเข่งอะไรพวกนี้ ต้องรดน้ำบ่อยๆหน่อย เพราะว่าดินอ่ะเขาอยู่เหนือพื้นดินเงี้ย เวลารดน้ำไปมันก็ระเหย เอ่อกลายเป็นไอออกไปได้มากกว่าเราปลูกลงดินนะเนาะสำหรับข้อดีข้อแรกก็คือเอ่อเรื่องการกำจัดวัชพืชสังเกตดูครับอย่างเงี้ยเรา ดึงก็ง่ายถอนก็ง่ายวัชพืชไม่ค่อยกวนด้านล่างก็แม้หญ้าจะขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปสนใจมันเอาแค่ในกระถางอย่างเดียว เนาะ อันนี้คือข้อแรกนะข้อที่สองคือเวลาเราให้ปุ๋ย เวลาเราให้ปุ๋ยเนี่ยมันไม่ไม่สูญเสียมันไม่ละลายไปกับน้ำมันไม่เขาเรียกว่าไงอ่ะคือให้ปุ๋ยตรงเนี้ยมันก็อยู่ตรงเนี้ยมันไม่ไม่ละลายออกไปนอกพื้นที่แล้วก็เรื่องความโตนะ อ่ะให้ดู ตอมว่ามันก็โตไวนะนี่สองเดือนกว่านะ สองเดือนสองเดือนครึ่งเนี่ยมั้ง ติดดอกติดผลเริ่มเลยดูหงจนเสือต้นนี้ นะนี่ติดผลแล้วนะ อันนี้หงเปาสือเริ่มแทงดอกแล้ว นี่ปลูกในกระถางนะอันนี้ อันนี้สุยมี่สุยมี่ก็ติดดอกแล้ว เนี่ยสองเดือนบำรุงดีๆบำรุงถึงๆเนี่ยสองเดือนก็เริ่มไว้ผลได้แล้วนะ เนี่ยหงเปาสือ หงเปาสือก็แทงดอกแล้ว หงเปาสือพันธุ์ที่สวนนะที่จำหน่ายอยู่ก็ ติดผลง่ายแล้วก็ไม่ค่อยร่วงด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะอัปเดตไปให้ดูเรื่อยๆเลย นี่ก็ติดเต็มเลย อันนี้เฟิร์นเฟิร์นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว ดกดกต้องเด็ดทิ้งบ้างแล้วนะ นี่ปลูกในกระถางครับเนี่ย อืมเด็ดซะหน่อย เฟิร์นหงมี่ฝรั่งฝรั่งไส้แดงเนาะ เมล็ดเยอะกว่าหงหน่อยแต่ก็ไม่ได้เยอะแบบน่าเกลียดอะไรนะครับ ไม่ได้เยอะเท่าแป้นด้วยซ้ำ แล้วดูดิ สองเดือน เด็ดเลยเยอะจัด เดี๋ยวไหนไว้ก็ค่อยเลือกไว้อีกทีนึง เฟิร์นนะครับได้เปรียบกับได้เปรียบกว่าหงเป่าสือตรงที่มันดกดกมากเลยด้วย เดี๋ยวนี้ไว้แล้วกัน เผื่อจะห่อนะลองห่อในตะเข่งไปเลย เนี่ยต้นเดียวดูนะ ปลูกในเข่งด้วย ดูความดก เห็นไหม นี่ต้นเดียวนะ ก็เรื่องการ control ปุ๋ยอะสำหรับไม้ที่ปลูกในกระถางมันก็จะง่ายกว่าปลูกลงดินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูนี่เฟิร์น เห็นไหม เด็ดก่อน ให้เขาโตอีกสักนิดหนึ่งให้เขาปรุงอาหารอีกสักหน่อยนึงเนาะ ดูดิ อือหือ เนี่ยใครมีพื้นที่น้อยนะปลูกใส่ตะเข่งแล้วก็เลือกพันธุ์ที่มันดกๆหน่อยอย่างเฟิร์นหงมี่เนี่ย เนี่ยต้นหนึ่ง นี่ติดเป็นผลแล้วนะครับไม่ใช่เป็นแค่ดอกนะ ดูดิ เต็มเลยชมพู่ก็ก็เจริญเติบโตได้ดีนะ อันนี้อันนี้ต้อมทดลองทำบอนไซ ฝรั่งอันนี้สุยมี่แต่ไม่รู้มันจะเป็นยังไงเนาะก็ลองทำไปเรื่อยเปื่อยเนาะอ่าเราไปดูต้นหน้าบ้านนี่ ใส่ตะเข่งเหมือนกัน ใส่กระถางกระถางเก่าเนาะมีกระถางอยู่ก็เลยลองใส่ใส่ไป นะ เนี่ยอันนี้ติดจริงจังเลยเดี๋ยวเลือกไว้ผลหน่อยแล้วกัน ดูดอกเนี่ย นะ นี่ขนาดในตะเข่งนะมันยังไม่สลัดเลย แต่ก็ ไว้ให้ดูเอ่อเขาเรียกว่าไงความสมบูรณ์ของต้นด้วยเนาะเราปลูกในกระถางต้นเขาก็จะไม่ใหญ่ คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของของไม้ในกระถางคือ ทรงต้นอ่ะเขาไม่ไม่ใหญ่เท่ากับกิ่งตอนที่ลง ที่ลงดินปกติเนาะเนี่ยแต่ความดกอ่ะใช้ได้เลย นี่ไวดีกว่า เนี่ย อันนี้ต้องกระเด็ดไปหลายเที่ยวนะ นะ ดูดิ เปาสือนะ หงเปาสืองามงาม ดอกก็มาแล้ว แต่ยังไม่เป็นผลนะหงเปาสือจะให้ผลช้าหน่อยเป็นฝรั่งพันหนักอ้าวนี่ติดลูกแล้ว ร่วงไหมเดี๋ยวลองไว้เลยนะ เดี๋ยวลองเอาไว้ผลเลย หงเปาสือปลูกในกระถางด้วยครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของไม้กระถางคือแมลงไม่ค่อยกวนนะเดี๋ยวตัดไปดูหน้าแปลงอ่ะเดี๋ยวต้อมพาไปดูหน้าแปลงนะเปาสือปลูกในแปลง แมลงเล่นครับเนี่ยดูดิ เนี่ยไอ้แมงเนี่ย โอ้โหเริ่มระบาดหนัก เดี๋ยวต้องทำอะไรมาฉีดสักหน่อยละ เนี่ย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  แมลงตัวเนี้ย นี่ก็เอาเรื่องนะพอกับแมงค่อมเลยเนี่ย คือถ้าปลูกในแปลงดูความความใหญ่ของต้นนะความใหญ่ของลำต้นเนี่ยโอเคกว่าเยอะเลย นะ คือมันขยายทรงพุ่มได้ใหญ่เร็วกว่า กว่าในกระถางหลักๆนะมีอยู่ประมาณสี่ห้าข้อเนาะไม้กระถางได้เปรียบตรงที่หนึ่ง ดูแลเรื่องวัชพืชได้ง่ายถ้าเป็นไม้ในแปลงเงี้ยเห็นไหมมันก็ขึ้นไปทั่วแล้วเวลาตัดหญ้าบางทีมันโดนต้น ต้นก็ตัดต้นขาดไปหลายต้นแล้วเนาะ ส่วนไม้ไม้ไม้ในแปลงเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องหญ้าเนี่ยเยอะหน่อยปุ๋ยการให้ปุ๋ยไม้กระถางให้ปุ๋ยเฉพาะจุดได้ดีกว่าแต่ด้วยพื้นที่จำกัดอะเนาะส่งต้นเขาก็จะขยายได้น้อยกว่าแบบที่เราปลูกลงแปลงนะโอเคครับก็มาสรุปให้ฟังกันเนาะสำหรับไม้กระถางอ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปที่ไม้กระถางอีกทีเนาะ ข้อแรกนะข้อดีสำหรับการปลูกฝรั่งในกระถางก็คือ หนึ่งดูแลเรื่องวัชพืชได้ง่ายสองเรื่องการให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยได้เฉพาะจุดไม่เปลืองปุ๋ยสามอะไรอีกอะสามเรื่องโรคและแมลงเนี่ยแต่ต้อมยัง ยังสรุป เอ่อเขาเรียกอะไรสาเหตุที่แมลงไม่ค่อยมากวนแถวเนี้ยห่างกันแค่นี้เองหรืออาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านนะเนาะแมลงก็เลยไม่ค่อยกวนอันนี้อีกสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะสี่ก็คือเคลื่อนย้ายได้เราอยากปลูกตรงเนี้ย อีก เดือนนึงเราอยากไปย้ายไปไว้ตรงนู้นเราก็สามารถยกย้ายไปได้เลยก็สี่ข้อหลักๆเนาะของข้อดีในการปลูกฝรั่งในกระถางส่วนเรื่องให้ผลผลิตต้องก็ถ่ายดูอยู่แล้วเนี่ยอย่างเฟิ่นหงมี่เนาะมัน เรื่องการให้ผลผลิตเนี่ยต้องต้องดูด้วยว่าเราปลูกพันธุ์อะไรอย่างหงเป่าสือเนี่ยก็จะใช้เวลาหน่อยอย่างเงี้ย อันนี้หงนะแต่หงก็เริ่มติดแล้วนะครับแต่ดูต้องต้องต้องตามดูกันอีกทีว่าร่วงไม่ร่วงอะเนาะแต่ถ้าจะปลูกในกระถางต้องแนะนำนะเฟิร์นหงมี่เนี่ยปลูกในกระถางได้กินแน่นอน ติดลูกแบบ เด็ดไม่หวัดไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยว เด็ดอีกทีมันเคี้ยวเนาะ เรื่องการให้ผลเนี่ยต้องก็ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนต้นอ่าขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นด้วยนะถ้าเราบำรุงไม้กระถางให้มัน สมบูรณ์แข็งแรงจริงๆอ่ะยังไงก็ได้กินแต่อาจจะปริมาณน้อยกว่า ปลูกลงดินหรือเปล่าอันนี้ก็ค่อยมาวัดกันอีกทีแต่ต้องว่าข้อนี้ก็น่าจะมีส่วนเนาะเพราะว่าถ้าปลูกลงดินไปแล้วเนี่ยมันรากมันหากินได้ไกลเนี่ย ปลูกในกระถางก็เลือกสายพันธุ์ที่ คือสาเหตุที่ปลูกในกระถางก็คือคนมีพื้นที่จำกัดอยากย้ายต้นอะไรเงี้ยต้อมก็แนะนำว่าเออถ้าเรามีพื้นที่จำกัดแล้วเนาะก็เลือกพันธุ์ที่มันให้ผลผลิตง่ายๆติดง่ายๆไม่ต้องบำรุงเยอะอะไรเงี้ยได้กินแน่นอนหรือ ใครอยากวัดฝีมือเนาะปลูกในกระถางบำรุงยังไงอย่างหงเป่าสือเนี่ย เขาว่าปลูกในกระถางแล้วร่วงเยอะๆนะเดี๋ยวต้อมเทสให้ดูที่นี่แหละแต่งามงามปลูกในกระถางเนี่ยเนาะ ก็เนี่ยครับก็เป็นเหตุผลหลักๆเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อดีหลักๆเนาะที่เอ่อเราปลูกฝรั่งในตะเข่งในกระถางหรือในภาชนะปลูกอะเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะอันนี้ต้อมก็ปลูกได้สองเดือนมันก็เริ่มติดดอกติดผลแล้วแต่เราก็เลือกไว้ตาม ตามเขาเรียกอะไรตามสภาพต้นแล้วกันว่าต้นเขารับได้ไม่ได้อะไรขนาดไหนเนาะส่วนเรื่องข้อเสียก็มีนะข้อเสียการให้น้ำฝรั่งในกระถางเนี่ยมันต้องรดน้ำบ่อยกว่าเราปลูกลงดินเพราะว่าลงดินเนี่ยมันมี มันมีพื้นที่รับน้ำเยอะหาวัชพืชคุมดินบริเวณที่ปลูกหน่อยมันก็สามารถเก็บความชื้นได้นานแต่ถ้าอย่างในกระถางเนี่ยมันอยู่ลอยขึ้นมาเหนือพื้นอย่างเงี้ยโดนลมโดนแดดน้ำก็ระเหยไปต้องให้น้ำบ่อย แล้วก็ เรื่องปริมาณการไว้ผลก็อาจจะมีแตกต่างกับไม้ที่ปลูกลงดินอยู่พอสมควรนะครับวัดจากต้นก็ได้เนี่ยต้นที่ปลูกในกระถางกับต้นต้นที่ปลูกในแปลงก็ไซส์ก็ห่างกันเหมือนกันโอเคครับวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังประมาณนี้เนาะเผื่อใครไม่มีพื้นที่ก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูไอ้ถุงพวกนี้ต้องสั่งจาก Lazada มาเนาะใบละประมาณยี่สิบ ยี่สิบบาทได้เนาะ เอ่อขนาดสามสิบลิตร ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าเขาจะ ถุงขนาดนี้สามารถ เลี้ยงให้ได้ลูกปริมาณเท่าไหร่เนาะเห็นบางท่านเขาปลูกตะเข่งเบิ่มเลยแต่ต้องว่าปลูกอย่างเงี้ยมันเคลื่อนย้ายง่ายดีต้องก็เลยเลือกอย่างนี้มา ลองเอามาปลูกดูเนาะแต่ก็ความเจริญเติบโตก็ใช้ได้เลยนะ สวยงาม โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆ ไม่มากก็น้อยเนาะลองเอาไปปรับใช้กันดูต้อมก็จะบอกทุกคลิปว่าต้อมไม่ใช่เกษตรกรแบบแต่อ้อนแต่ออกเนาะเริ่มทำเกษตรมาแค่สี่ห้าปีเองแล้วก็พอมั่นใจว่าตัวเองไปไหวแล้วก็เลยออกจากงานประจำมาทำเกษตรเต็มตัวตอนนี้ก็มีเวลาทดลอง ลอง อะไรใหม่ๆอีกเยอะเลยเนาะแล้วก็มาเริ่มในแปลงพื้นที่ใหม่ๆด้วยที่ที่นี่เป็นดินทรายด้วยไม่เหมือนที่นครสวรรค์ก็เริ่มมาปรับปรุงเรียนรู้กันใหม่อีกทีเนาะก็ตามดูตามชมไปด้วยกันเนาะผิดพลาดประการใดต้องก็ขออภัยไว้ด้วยเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ